ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระโอฬารปุญญกาโม จะได้นำท่านทั้งหลายมาชมสถานที่สำคัญต่างๆภายในวัดสระกะเทียม
วัดสระกะเทียมตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลสระกะเทียม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ได้มีการก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2440 โดยหลวงปู่มิ่งฐานะจาโร ซึ่งเริ่มแรกนั้นเป็นมหานิกาย และได้เปลี่ยนมาเป็นธรรมยุตตนิกายเมื่อปีพุทธศักราช 2442 และได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 125 ปี ปัจจุบันพระครูภาวนาวิมลเจ้าคณะตำบลพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน และได้บริหารจัดการพัฒนาจนกระทั่งได้รับคัดเลือกให้เป็นวัดปฏิบัติธรรมและพัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ 72 พรรษา และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครปฐมแห่งที่หนึ่ง จากการได้รับคัดเลือกให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครปฐมแห่งที่หนึ่ง ทางวัดจึงได้มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เหมาะสมแก่การรองรับผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม และสอดแทรกเนื้อหาความรู้อันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาและการปฏิบัติธรรมลงในสถานที่ต่างๆเหล่านั้น เพื่อให้นักปฏิบัติธรรมได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาปฏิบัติธรรมณวัดสระกะเทียม
และสถานที่แรกที่เราจะมาชมกันในวันนี้ก็คือวิหารหลวงปู่สามพี่น้อง ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของอาตมา และบ่อแร่
วิหารหลวงปู่สามพี่น้องศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนสระกะเทียมและพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่แวะเวียนเข้ามายังวัดสระกะเทียม ซึ่งหลวงปู่ทั้งสามรูปเป็นผู้ก่อสร้างวัดและพัฒนาวัดมาตั้งแต่ยุคแรก ตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช 2440 โดยหลวงปู่ทั้งสามรูปนั้น นอกจากจะเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันแล้ว ท่านทั้งสามยังเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดสระกะเทียมติดต่อกันทั้งสามรูปอีกด้วย อันได้แก่ หลวงปู่มิ่งฐานะจาโร เจ้าอาวาสรูปที่หนึ่งผู้ก่อสร้างวัด หลวงปู่เกิดถาวโรเจ้าอาวาสรูปที่สอง และหลวงปู่ทนจิตตปาโรหรือพระครูสมุทน เจ้าอาวาสรูปที่สามของวัดสระกะเทียม ในอดีตหลวงปู่ทั้งสามรูปนั้นเป็นพระที่เคร่งครัดในพระวินัยเป็นอย่างมากจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวชุมชนมาตั้งแต่อดีตและด้วยความเคร่งครัดในพระวินัยนี้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปในรุ่นหลังจึงเป็นที่เคารพสักการะและเป็นประหนึ่งศูนย์รวมจิตใจของผู้แวะเวียนเข้ามายังวัดสระกะเทียมอย่างมิขาดสาย และนี่คือหลวงปู่สามพี่น้องปูชนียบุคคลที่สำคัญแห่งวัดสระกะเทียม บ่อแร่มีเรื่องราวตำนานเล่ามาตั้งแต่สมัยหลวงปู่เกิดเป็นเจ้าอาวาสได้มีการขุดทรายบริเวณป่าไผ่ตรงนี้เพื่อไปก่อพระเจดีย์ทรายเนื่องในวันสงกรานต์เมื่อขุดลึกลงไปก็พบกับศิลาแลงและวัตถุโบราณเป็นจำนวนมากชาวบ้านจึงเรียกสถานที่ที่ขุดลงไปตรงนี้ว่าบ่อแร่ และต่อมาในสมัยหลวงปู่ทนได้มีการขุดบ่อดังกล่าวให้ลึกลงไปอีกก็ได้พบกับมีดที่ทำด้วยเหล็กกล้าเนื้อดีชาวบ้านเรียกกันว่ามีดหมอและวัตถุโบราณเก่าแก่อีกหลายรายการ ทำให้มีความเชื่อว่าตรงบริเวณบ่อแร่นี้ในอดีตน่าจะมีเมืองโบราณที่มีความเกี่ยวข้องกับโบราณสถานที่สำคัญบางแห่งของจังหวัดนครปฐม และต่อมาในสมัยพระครูภาวนาวิมลเจ้าอาวาสวัดสระกระเทียมได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยใช้บ่อแร่แห่งนี้ต่างขันน้ำมนต์ทำให้น้ำในบ่อแร่นี้กลายเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปโดยปริยายนอกจากนี้แล้วบริเวณบ่อแร่ยังใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของนักปฏิบัติธรรมที่แวะเวียนเข้ามายังวัดสระกระเทียมอีกด้วย
นอกจากนี้แล้วยังมีอุโบสถและพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจในวัดสระกะเทียม
เมื่อเข้ามาสู่ภายในอุโบสถวัดสระกะเทียมก็จะพบกับพระพุทธไตรโลกนาถประธานพรซึ่งเป็นพระประธานอยู่ภายในอุโบสถและยังมีหมู่พระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่งได้ถูกจัดไว้บนโต๊ะหมู่บูชาอย่างวิจิตรงดงาม นอกจากนี้แล้วยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งบรรยายเรื่องราวพุทธประวัติ นับตั้งแต่พระพุทธองค์ทรงจุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จนกระทั่งพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ผ่านงานวิจิตรศิลป์อันประณีต รวมไปถึงภาพประเพณีไทย 12 เดือน ที่แสดงอยู่ระหว่างหน้าต่างของอุโบสถ ซึ่งมุ่งเน้นให้ภาพจิตรกรรมดังกล่าว เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ทรงคุณค่าต่อพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมประเพณีไทย และนี่ก็คืออุโบสถแห่งวัดสระกะเทียม พระมหาธาตุเจดีย์ศรีพุทธปาพจน์ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ ทางท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ได้ประทานชื่อของพระมหาธาตุเจดีย์อันมีความหมายว่า พระมหาธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุและจารึกพระพุทธพจน์อันเป็นมิ่งมงคล ซึ่งการก่อสร้างพระมหาธาตุองค์นี้ก็เพื่อเก็บรักษาพระพุทธรูปปางต่างๆจำนวนกว่า 3,000 องค์ ที่ทางพระครูภาวนาวิมลได้รับมอบมาจากสมเด็จพุทธปาพจบดี อดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดแสดงให้ความรู้เกี่ยวข้องกับพุทธศิลป์และศิลปะที่เกี่ยวเนื่อง โดยประชาชนสามารถเข้ากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและเข้าชมพระพุทธรูปทั้ง 3,000 องค์ได้ ภายในองค์พระมหาธาตุเจดีย์ที่มีรูปทรงที่งดงามและตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ภายในวัดสระกะเทียม
ที่สนใจในการปฏิบัติธรรม ทางวัดสระกะเทียมมีการจัดฝึกอบรมทุกวันอาทิตย์ เวลา 12:30 น.ถึง 15:30 น.โดยพระครูภาวนาวิมล
สำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดสนใจปฏิบัติธรรมวันธรรมดา ขอเรียนเชิญ ติดต่อณวัดสระกะเทียม ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ครับ